ทีมเข้าเรื่องเลย
ครับ
อยากให้แม่ช่วยไหม
อยากครับโอ้โหนี่ผมบอกให้ผู้หญิงที่ประสิทธิ์มีประสิทธิภาพที่สุดที่ผมเคยเจอก็คือม้าเนี่ยแหละ
หืม
มันมันยอมันยอลูก
ยอจริงยอจริง
ครับเรื่องจริงครับม้า
มันถึงขนาดเรียกตัวเองแทนตัวเองว่าหนูทั้งที่หน้ามันไม่ให้
ป๊าป๋า
จ้าลูก
หนูมีเรื่องจะปรึกษาป๊าป๋าว่างหรือเปล่า
ได้ได้ป้าป๋าอยู่สภาจ้า
ได้หนูกำลังขับรถตรงไปห้าร้อยเมตร
เดี๋ยวป้าป๋ารอหน้าสภานะ
โอเคค่ะป๊าป๋า
เดี๋ยวป้าป๋ารอหน้าสภานะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
โอเคจ้า
เดี๋ยวหนูขับรถไป
จ้า
โอ้ย ขับรถไม่เอาทรงเลยอ่ะคันเนี้ย อะไรอ่ะ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก หูโอเวอร์ ล้อหายโอเวอร์หู นี่คือคาบสงครามแล้วสินะ หี หือ
ไม่รู้เหมือนกันครับ หนูฟังเพลงมา
อ๋อก็เออสิริ
เวกุงวางสาง
คุยส่วนตัวไหมลูก
ไปไปค่ะป้าป๋า
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ลี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บคิดถึงค่ะคิดถึงทุกคนค่ะ
เออเข้าใจสิริอ่ะไปเคลียร์กัน
ว่าไงจ้าลูกเลิฟ
หนูมีเรื่อง หนูแค่คิดถึงป้าป๋า
ป้าป๋าก็คิดถึงหนูเหมือนกัน
หนูอยากกลับมาหาป้าป๋า หนูอยากเป็นลูกที่โดนด่าเหมือนเดิม
อุ๊ย แรงมากนะป้าป๋าไม่เคยด่าลูกนะ
ใช่อย่าแรดให้มันมากนะอะไรแบบเนี้ยหนูชอบ
อุ๊ยอันนี้ซาดิสเหรอ
เปล่าป้าป๋าชอบพูดไง
<laughs> อันนี้เราจะกลับมาอยู่เลยใช่ไหม
ใช่หนูว่าอีก อีกสองสามวันค่ะเพราะว่าหนูว่าจะออกออกแก๊งที่นู่นน่ะ
โอเคแล้วเรามีจุดมุ่งหมายที่นี่ไหม
ยังเลยอ่ะแต่ว่า หนูยังไม่ได้รู้ข่าวคราวที่นี่แบบเต็มตัว ยังไม่รู้สถานการณ์มากกว่าเขาเรียกว่าสถานการณ์ความเป็น ความเป็นอยู่
อ๋ออัปเดตก็คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมากจากที่เราเคยอยู่หรอกแต่เพียงแต่ว่ามันในนี่ มัน มันต้องเลือกที่ที่เราแบบอ่ะเราสมมติเราเซตไว้แล้วว่าเราไม่ได้อยากแบบเหนื่อยมากเราอยากแบบชิลๆแล้วแบบอยู่กับเด็กๆที่น่ารักหรือว่าจะอยู่กับเพื่อนๆที่แบบ โอเคคืออาจจะไม่ได้เป็น feel แบบแก๊งจ๋ามากแต่เวลาสู้สู้สุดๆอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพออกไหม
นึกออกค่ะป้าป๋า
ใช่ ลูกอยากเล่นแก๊งหรืออยากเป็นประชาชนล่ะ
ก็สุดท้ายแล้วหนูเกิดจากแก๊งหนูก็คงต้องเป็นแก๊งแหละ เพราะป๋าสอนหนูแบบเนี้ย
ตอนนี้หนูมอง หนูมองที่ไหนไว้บ้าง
หนูเหรอ ตามที่หนูมอง ก็จริงๆก็หนูก็ก็มองว่าอยากจะอยู่กับลูกๆมานานแล้วตั้งแต่ก่อนแรกๆเลยแต่ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้
ลูกๆนาเหรอ
ไม่ใช่ลูกๆอ่ะสองคนน่ะ
ฮะ ใครอะ
ฮังเลกับทีมไงก็ลูกๆไง
What the
เอ้า
ไอทีมนี้เป็นลูกด้วยเหรอ
ใช่ทีมเป็นลูกหนู
โอ้
อันนั้นลูกคนโตเลยนะน่ะคนนั้นน่ะ สมัยแบบคานมาขอเป็นแม่หนูยังจำ feel นั้นได้อยู่เลยอ่ะ
What the
อุ้ยตาย
โอ้โห มันก็แสดงว่าเราอยากจะไป BG ถูกต้องไหม
ก็ ถ้าเป็นไปได้นะหนูหนูก็ได้หมดอะอยู่ที่ว่า คือคือคือจุดเนี้ยหนูหนูก็ถ้าถ้าหนูคิดว่าถ้าหนูได้เข้าไม่ว่าจะที่ใดหรือว่าสักที่หนึ่งหนูก็เต็มที่อยู่แล้วอะ
ถ้าอย่างนี้ เพื่อ เราไปลองคุยดูไหม เราจะได้แบบวางแผนถูก ป้าป่าว่าเราไปคุยกันก่อนดีกว่า โอเคไหม เดี๋ยวป้าป่าพาไป
ป้าป๋าพาหนูไป
ใช่
หานางทิมมี่อะนะ
ใช่
อุ๊ยอันนี้ใครอะคนข้างหลังอะ
มะลิลิเบอร์ตี้
สวัสดีค่ะซอ
คิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกันค่ะซอจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
เราแน่ใจนะว่าเราอยากไปอยู่ตรงนั้น
ใช่
มันมีตำนานวัยรุ่นอมกระเดือกอยู่นะ
เอ้า ทำไม
อยู่
จะ
อะไป
ไหนอะ
คุยรู้เรื่องเหรอ
คืออะไรอะ
บีจะไปไหนอะ
สวัสดีนะ
วัยรุ่นอมกระเดือก
อุ๊ย อยู่บีจีเหรอ
ไม่รู้สิว่า
ใช่กำลังจะไปคุย
ไม่รู้ว่าอืม
ถ้าเกิดว่า ลูกเข้าไปน่าจะช่วยได้เยอะนะ
โอ้หนู
แล้วเขาจะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงเหรอแบบหมายถึงผู้หญิงเพิ่มอ่ะนะ
ไม่เกี่ยวหรอก
ใช่
ไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ความเข้ากันได้ดี เพิ่มอีกเป็นสิบแต่ขอให้มันเข้ากันได้ดีแล้วถ้าอย่างนี้ออควีน ยี่สิบเก้า นมผง ยี่สิบเก้า ทำไมเขาไม่มีปัญหากัน
ไม่แล้วทำไมไอยูมันโดนด้วยเหตุผลนั้นไงเดี๋ยวมันรีเลยอยากรู้ว่าเขาจะจะดีจะโดนด้วยไหม
เอะอะไรนะ
ก็ไอยูนะมันเข้าไม่ได้เพราะเหตุผลนั้นเหมือนกันนี้
หรอ
ใช่ครับ
เอาจริงเหรอทำไมอ่ะเขา
แต่ว่ายูนะยูนะนี่น่าจะแบบ
แต่ว่าซีริลองไปคุยก่อนอาจจะไม่ใช่แค่เหตุผลนี้ก็ได้ใช่
เป็นห่วง
ซีริลอง
อืม
มารีว่าน่าจะได้ลองลองถามก่อน
งั้นเราไปนี่ไหมเราไปคุยไหม
ได้สิคะแต่ว่าหนูไม่ได้โทรบอกลูกชายเลยอะ
อ่าหนูโทรก่อน
หนูรอ เห็นเขาว่าเขาไปทำงานแก๊งกันน่ะอยู่นะเคยขอข้าวแล้วเหรอ
ได้ไม่ได้ยังไงส่งข่าวด้วยนะ ใช่ใช่แต่ว่าอันนั้นมันเหมือนมันน่าจะมีเหตุผลอื่นด้วยสิริไม่น่าจะเป็นแค่เหตุผลผู้หญิง
อืมได้ครับ
ครับ
หนูโทรหนูลองถ้าได้ข่าวเดี๋ยวหนูจะบอก
ได้บอกด้วยนะฟังเราฟังข่าว
ได้เลยค่ะซอ
Welcome back นะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวป้าป่าพาไปคุยไป
ทีมอยู่ไหนวะทีมอยู่ไหนอะทีม ทีม หาชื่อทีม
แลนละคันเอ้ยแลนคนละคัน
รถหายรถหาย
นะรถบัสครับนะ มาแล้ว
มา
เออหนูอยู่ไหนคะ
ว่าไงมามาอยู่ไหนอะ
ม้ากำลังนั่งกับคุณตาศิลากำลังมุ่งตรงไปหาลูกลูกอยู่ไหน
เอ๊ะไปด้วยดิมาอยู่ไหนอะ
หนูอยู่ไหนกำลังมุ่งไปหามีเรื่องสำคัญมากคุณลุงกำลังแบบวิดวิวมากเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เหรอ อารมณ์ดีเหรอมา
เนี่ย
พี่บิวเนี่ยคืออารมณ์ดีเหรอ
กำมือแน่นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยกำมือแน่นอยู่
ปวดเยี่ยว
เปล่าจับพวงมาลัยขับรถอยู่
อ๋ออยู่ไหนอะมาอยู่ไหนอะ
อยู่โรงพยาบาล
เอ๊ะเดี๋ยวไปหาโรงพยาบาลครับ
ไม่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 งั้นงั้นเจอที่ไหนดีอะหนูหนูนัดมาได้ไหม
แดงแดงก็ได้มา
งั้นโอเคแลนแดงแลนแดงเจอกันแลนแดง หูป้าโคตรโคตรเฟี้ยวคันนี้กี่ล้านอ่ะ
ห้าร้อยลูก
ห้าร้อยล้าน
ใช่มันเป็นรถป้าป่าเอง
หนูขอหนูขอแบบขอลองสตาร์ทหน่อยนะ
ใครเนี่ย
อุ๊ยขอโทษลูก ทิมมี่ไง
หนู
ผมดำผมดำมาก
ครับม้า
หนูถอดรองเท้าหน่อย
นะครับม้า
หือ หวัดดีโอ้โหลูกฉัน
ครับสวัสดีครับ
โหหล่อจน
แล้วไปไหนอ่ะ
หล่อจนจำไม่ได้เลยอ่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะวางเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ มาจะถามว่าตอนเนี้ยแก๊งหนูอ่ะ เป็นยังไงบ้าง
เรื่อยๆมาแต่ว่าวันนี้ นับคนที่ออกชัวร์ๆมันประมาณห้าคน
ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็
เสียงเบาอ่ะเสียงเบามาก
ไม่ไม่ผมผมพูดอยู่ไกลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินอ่ะ
ใช่ผมจะบอกว่า
ว่า เอ้า
ได้ยินผมไหม
เพิ่งได้ยินเนี่ยเพิ่งได้ยิน
อ่าอ่าใช่จะบอกว่า ตอนนี้คัดคนไม่มีเวลาอยู่แล้วก็ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะคัดคนที่ไม่จริงจังออก ทำตัวเหลวไหลอะไรแบบเนี้ยครับ
เอาอีกแล้วเหรอนี่เราคัดเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้มึงเรียกตัวเองว่าอะไรนะ
ไม่
ผม
หนูเหรอ
หนู
หนูอ่ะ
หนูหนูบอกแล้วเนี่ยมันลูกหนูป้าป๋าที่มันลูกหนู
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูรับไม่ได้ว่ะ กูเห็นหน้าเก่ามึงอะ
เห็นปะ
แล้วกูแบบตอนมึงเรียกตัวเองว่าหนูอะ
อันนี้หน้าใหม่ครับมะ หนูอะ
ทีมเข้าเรื่องเลย
ครับ
อยากให้แม่ช่วยไหม
อยากครับโอ้โหนี่ผมบอกให้ผู้หญิงที่ประสิทธิ์มีประสิทธิภาพที่สุดที่ผมเคยเจอก็คือม้าเนี่ยแหละ
หืม
มันมันยอมันยอลูกอย่าไป
ยอจริงยอ
มัน
จริงครับเรื่องจริง
จริง
มันถึงขนาดเรียกตัวเองแทนตัวเองว่าหนูทั้งที่หน้ามันไม่ให้
ครับม้า พี่พี่อังพี่อังก็เก่งนะพี่อังโคตรเก่งเลยแต่ว่าแบบถ้าแบบจะ perfect ก็ต้องมีม้าละจริง
เอาจริง
ใช่ พี่อังจะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมให้แก๊งดันพี่อัง
ป้าป้าป๋าเข้าเรื่องเลยไหม
เข้าเรื่องเลย แม่มึง อยากจะช่วยมึง
แต่แต่ถ้าม้ามาผมไม่อยากให้ม้าช่วยอ่ะผมอยากให้ม้าอยู่ตลอดเลยอ่ะ
ไม่ใช่มาอยู่ตลอดเลย
อ่ะฮะถ้างั้นดีมากครับม้า
อ้าวมึงพูดดีๆกับแม่สิ
เอา
แม่ไม่ใช่หมานะ
ไม่ใช่ครับดีมากครับม้า
อ้าวมึงยังพูดอีกเหรอ
เอ้า ดีมากครับ
ขอบคุณนะครับมา
อ๋อขอบคุณนะครับม้าใช่
หันไปกอดแม่มึงสินี่มึงพูดเหมือนแม่มึงเป็นหมาเลยนะสิริตบมันลูก
เออ ดีมากดีมากเหมือนแบบ
สิริตบมัน
โอ้โห
มันทำเหมือนลูกเป็นหมา
เอา
มันจะดีมากครับม้า
มันจะดีมากใช่ไหม
อ่าใช่มันจะดีมากครับม้า
มันทำเหมือนลูกเป็นหมาเอาไปสักดอกหนึ่ง สั่งสอนมันลูก
อืม
เอา
อุ้ยเอ้า
เป็นไงล่ะ
เอา
ทรพีเวลตัน
โอ้ย
นี่มึงทรพีเวลตันเหรอ
ใช่แล้ว
จริง
ก็อยากตัวสูงตัวใหญ่ก็ด่าแม่ตบแม่เลยอ่ะ
มึงว่าเกินไปนะ
ตัวสูงตัวใหญ่
เออว่าแล้วทำไมมือยาว ปากจู
<laughs> เออ ตัวใหญ่
ไอ้เหี้ยทรพีเวลตัน
หนาแม่ใช่ไหม
<laughs> ใช่ รออัปเกรดเป็นลูกทรพีอยู่
ไม่ ใช่แต่แต่ว่าทิมอ่ะ บอกกับกับหนูทุกตลอดอยู่แล้วว่าอยากให้ม้าอยู่ด้วยแบบอยู่แบบอยู่แบบตลอดไปอ่ะคือไม่ให้ไปไหนอ่ะแต่แบบ ก็ก็นั่นแหละ แบบถ้าม้าอยากมาอยู่จริงๆอ่ะได้ใช่ไหม
ได้อยู่แล้วม้าได้อยู่แล้ว
ไม่ไปไหนเลยอ่ะ
ไม่มีใครติดอยู่แล้วแล้วก็ ตอนที่ม้ามาช่วยอ่ะคือหลายๆคนก็บอกว่าแบบ บอกกับผมว่าถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากให้ม้าอยู่ต่อแบบอยู่ต่อเป็นแบบเหมือนคนในแก๊งไปเลยอ่ะ
ใช่แต่ม้าใช่
ที่ไม่ใช่แบบมาช่วยอะไรเงี้ย
ตอนนั้นม้าก็ภูมิใจนะที่อย่างน้อยม้าก็ได้ช่วยหนูอ่ะ
หนู
โอ้ถ้าไม่มีเซนเซอร์ครับนะ
สัตว์เฮ้ยเหี้ย
ป้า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 ป่าเคยเห็นมันพูดหนูกับใครไหมไม่มีนะ
ใช่
หนู
ถ้าเกิดว่าไอ้เกลรู้
<laughs>
เรื่องนี้ต้องห้ามให้ลิงเด็กรู้ เพราะไม่งั้นมันอาละวาดแน่
ใช่ ใช่โดนแน่หนู หนูทีมของหมามีแล้วสมมติถ้าหมามีอยู่กับหนูอะแล้วแล้วหมามีเรียกหนูได้ไหมหนูทีมของหมามีอย่างนี้ได้ไหม
อ่า <laughs> ได้
ได้อืม แต่ว่า
ตอนนี้หนูมีลูกด้วย
เอ้า
มีอีกละ
มีน้ำยาด้วยเหรอ
มีคนที่ คนที่สอง
คนที่สอง
ใช่ชื่อว่าไอโบอยู่ซิกซิก
ไอโบอยู่ซิกซิก
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เป็นหมานะ
เอ้า มีลูกเป็นหมาแล้วพ่อก็ต้องเป็นหมาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อเป็นหมี
เอาอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่าแม่กลับมาช่วยก็ยินดีใช่ไหมทิม
นี่ ได้ครับยินดีมากครับโอ้โหี
ก็พ่จะเสริมอีกเรื่องหนึ่ง
ครับนะ
คือ อะไรก็ตามที่เรายื่นให้เขาไปแล้วอะ แล้วเขา ปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลทางด้านอะไรก็ตามแต่อะทิมแต่ว่าแก๊งมึงก็ต้องเดินเพราะฉะนั้นมึงก็ต้องหาคนมาแทนที่
ครับนะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่ามึงอะอยู่เพื่อเฝ้ารอนะ เข้าใจใช่ปะ
ใช่ครับ
ถ้ามึงอยู่เพื่อเฝ้ารออะมึงไม่รู้เลยเว้ยว่าเพื่อนมึงจะกลับมาเมื่อไหร่ เรายื่นทุกอย่างไปแล้วอะ มึงจะเป็นทรพีเวลตันก็เถอะ
ครับ
แต่มึงก็ต้องเดินต่อ มันเป็นความยากของมึงละตอนเนี้ย เพราะว่ามึงก็ต้องหาคนมาเข้าแล้วก็ไม่รู้อีกว่าใจมันคิดอะไร เสียงเบาจัง
ใช่
ใช่ครับนะฮะ
เราเป็นอะไรอะแต่แบบว่ามั่นใจตัวมีได้เลยนะไม่ต้องคิดอะไรมาก ดูดูไส้
ไอ้ม้าม้ามีใครม้ามีใครมาด้วยไหมถ้างี้
ไม่มี
มีนะ
จะมีใครมาล่ะมาคนเดียวพอแล้ว ไม่อยากแบบไม่อยากฝากฝัง อะไรใครทั้งนั้นแหละ อยากจะมาก็มาได้ตัวเองถ้ามีใจก็เข้ามา ถ้ามีเวลาก็มาเพิ่มก็ได้ ใช่ไหมล่ะ
ม้าถูก
เออ ของแบบนี้ไม่ต้องให้ใครชักชวนหรอกถ้าแบบมันน่าจริงมาตั้งใจจริงอยากจะเข้าก็ก็คือขอเข้า แต่ว่ามา น่าจะมา หลังสิ้นเดือนน่ะประมาณนี้แหละเพราะว่ามาต้องต้องเคลียร์ที่นู่นให้เสร็จก่อน
ได้ครับ ได้ครับ
แม่ลูกอยู่บ้านอ่ะสบายใจสุดแล้ว
ใช่
ใช่เห็นปะมามานี่ก็เจอลูก เจอพ่อ เจอพี่
เราเป็นคนอ่ะเราต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่ในสถานที่ที่แบบต้องมีคนเตะตัดขากันตลอดมันคงไม่ดีอ่ะ
หัวขมำ
หัวขมำเลย
ทีนี้ปวดหัวต้องเอาอะไรใส่หัวครับนะ
ๆใช่
ถูก
ปวดหัวต้องอะไร
หาผัวดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวครับ เวลาปวดหัวเนี่ยเอาอะไรรัดหัวไหมครับ
มี
ต้องถามก่อนว่าครับไหมอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่ครับผมแนะนำให้ใส่มงกุฎครับนะ
มงอ๋อมงกุฎหนามเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่น่าใช่ครับ
แต่หอยสัง
โอ้โห
หือ แล้วป้าป๋า
ไปกูเอามือป้องไว้
แล้วป้าป๋ายอมรับทีมเป็นหลานบ้างยังอ่ะ
มึงนี่ลูกแท้ๆหรือเปล่าสิริ
ก็ก็เกือบจะแท้แล้วล่ะ เพราะว่า
ไม่ต้องถามก่อนว่าเป็นลูกที่แท้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าแท้ก็ต้องใช้นามสกุล
คน
เฮ้ยแต่ผมเป็นลูกคนที่สองของม้าเลยใช่ไหม
เองเอาคนแรกเลยนะเอาจริงอ่ะ
อ้าวคนแรกเลยนะเนี่ย
แล้วคนที่สองใคร
ใช่ ฮังฮังเล
ไม่มีเฮ้ยคนที่สองอะ
ฮังเลมันลูกไอโจไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละลูกโจก่อนแล้วก็มันเป็นลูกบุญธรรมไงฮังเลคนที่สอง
อ๋อลูกบุญธรรม
เอ้ยผมเป็นลูกม้าปีหนึ่งอะนะ
ใช่
ถ้าลูกบุญธรรมไม่ให้ใช้แต่ถ้าเกิดว่าลูกแท้ๆให้
ถามมา เนี่ยทีมมันก็ลูกแท้นะ
อ้าว
ไม่แต่ว่าฮังฮังเลียลูกบุญธรรมแล้วก็อันนาก็ลูกบุญธรรมเหมือนกัน
อ้าวแล้วอนาได้ใช้
อ้าว
ก็ได้ใช้ไงเพราะเป็นลูกหลอดแก้วที่สิริเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นลูกสิริ
อ๋อแล้วไอ้ตัวเนี่ย
เพราะสิริ อันนี้ปั้นมากับมือค่ะปั้นมากับมือ
โอ้โห
ขยี้ขยี้ซักน้ำ
ใคร
ตอนเด็ก
ล้างแล้วล้างอีก
ตอนเด็กตานปั้นมากับมือตอนโตผมเลยตอบแทนโดยเอามือปั้นแทนนี่ผมตบม้าเลยทุกวัน ตัวใหญ่เท่าใบลานแน่นอนครับนะ
โอ้โห กูทำการดให้มึงเหรอวะทรพีเวลตัน
ดีแล้วครับไปไหนมาไหนนี่ชูการ์ดเลย
เอาเป็นว่าทีมเดี๋ยวพาม้าไปแนะนำอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอก
ครับนะ
อัปเดตเพื่อนๆในแก๊งด้วย
นะครับ
ดีต้อนรับกลับนะลูก
ได้ค่ะป้าป๋ากลับบ้านแล้วสบายใจเหมือนมาเริ่มใหม่อีกแล้วอ่ะ
ไม่หรอก
ป้าป๋าก็ป้าป๋าความจริงป้าป๋าก็เป็นห่วงลูกตลอดเวลานะกลัวว่าลูกอ่ะจะต้องไปแบบ
ใช่
เรากลัวว่าลูกไปขัดขาพระเอกเข้าแล้วพระเอกอาจจะเตะตัดขาลูกนะป้าป๋ากลัวจริง
ใช่หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะทุกวันนี้หนูก็แบบ หนูเอาจริงๆไหมหนู หนูแบบไม่ได้พูดอย่างนู้นอย่างนี้นั้นแต่ว่าคนที่หนูได้รับความช่วยเหลือมากที่สุดก็คือป้าป๋านะรู้ไหม หนูอยู่อยู่ในเมืองนั้นแต่คนที่คอยช่วยเหลือคือป้าป๋าไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรของ หนูได้จากป้าป๋าทางนั้นเลยนะ
ๆคือป้าป๋าอยากให้ลูกมีความสุขแล้วก็อยากให้สนุกแล้วก็ไม่เหนื่อยมากไง แต่ป้าป๋ามีอะไรจะบอกด้วยนะทั้งทีมทั้งซีเรีย
ว่าไงคะป้าป๋า
อยากจะ ไอไอทีมอยู่ไหม
ทีม
อยู่ครับนะอยู่ครับ
ไอซุนโดนแล้ว เออไม่มีอะไร
จริงเหรอ
ไอซุนไอซุนโดนแล้วไอซุนทักมาบ่น ดีแล้วที่ลูกไม่โดน
จริงเพราะว่าที่หนูไม่โดนเพราะหนูมีหลายๆอย่างประกอบกันด้วยอ่ะเพราะว่า เพราะว่าจุดจุดเริ่มต้นของหนูมันค่อนข้างจะหนาอยู่อ่ะแบ็คหนามาก ป้าป๋าก็เข้าใจอยู่ว่าจุดเริ่มต้นของหนูมัน
อืม
มันมันแบบ มันมันโต้มันโต้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าหนูก็ไม่ค่อยมีใครมามาว่าหนูเพราะว่าถ้าว่าหนูก็เหมือนแซะอีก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 จุดกำเนิดหนูเหมือนกันน่ะ
อืม อืมเข้าใจเข้าใจ
ป๋าก็รู้ใช่ไหม ว่าจุดสีสีสีของหนูที่หนูเคยอยู่แรกๆอ่ะนั่นแหละ ก็เลยไม่ค่อยมีใครมาแขวะหนูหรือแซะหนูเรื่องนี้ไง
โอเคเข้าใจ
ใช่แล้วก็มีพ่อที่แบบยิ่งใหญ่โตมโหฬาร
ดีแล้วลูก ใหญ่มากเลยลูกทุกวันนี้แฟนต้องขอทรมานขอให้รถไซเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะไม่ถึง
อะ น่าดิอะไรอ่ะ
น้ำใจไง น้ำใจของพ่อยิ่งใหญ่
อืม ใช่ดีแล้วลูกป้าป๋าดีใจที่ลูกไม่เจออะไรนะแต่ตอนเนี้ยเริ่มซุนแล้วซุนเริ่มซุนแล้ว ซุนเริ่มซุนแล้วลุซุนซุนทักมาทุกวันเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ซุนไปแบบสะกิดติ่งพระเอกอ่ะอืมซุนเริ่มโดนแล้ว ไอ้ทีม
น่ากลัว
ครับนะ
อยากอยากลองสะกิดติ่งพระเอกไหม
อยากอยู่นี่ดีกว่าครับนะ
เอาไหม เกือบอะเกือบหนูหนูเห็นอยู่หนูเห็นภาพเลย
แป๊บนึงนะ ลุงจะอ่านเดี๋ยวลุงจะอ่านให้ฟังแป๊บนึงนะขำๆนะอันนี้
ขำๆตั้งใจฟัง
เออแต่เมื่อคนในแก๊งไปซ้อมแล้วจุดๆๆไม่ไปพอถามเป็นอะไรทำไมถึงไม่ไปซ้อมเจอตาเจอตอบกูขี้เกียจสตันทั้งแก๊งตอนนี้ผมโดนโจมตีแล้วพี่เอ๋ย
จริงคิดว่าจะให้เขาออกตลอดจะจะจ้องเอาให้เขาออกเขาออกนั่นแหละ
ขอให้ซุนซุนสมชื่อ
มาแบบเข้ามาลุงซุนเข้าแก๊งมาโหดูดิเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยอะไรอ่ะดูดิ
เอานะลูกเราต้องเข้าใจนิดนึงคนมันเป็นพระเอกมันยอมให้ใครมาเป็นพระเอกแทนไม่ได้หรอกทุกคนต้องเป็นตัวร้าย
จริงจริงโอ้ย
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะปล่อยมันซุนไป
ป้าหนูมีตังค์แค่สี่หมื่นเองอ่ะหนูไม่มีตังค์อะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวป้าปากินข้าวแป๊บนึงป้าปาจะดูว่ามันมีแบบอีนี่
ได้หนูลืมไปว่าที่มันควักโทรศัพท์ระหว่างรับประทานอาหารไม่ได้ไม่สามารถกระทำการซับซ้อนระหว่างพฤติกรรมอีกพฤติกรรมหนึ่งได้เริ่มละ
แต่ตอนนี้ป้าปากำลังงงๆอ่ะเออมันมีน้องๆมาปรึกษาเยอะแยะเลยนะแต่ทำไมเขายังแบบยังกระทำอะไรเดิมๆป้าป๋าก็งงอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะหนูนั่นแหละอย่างที่หนูเคยคุยกับป้าป๋าไปนั่นแหละเป็นแบบนั้นแหละสิ่งที่ไม่เคยเจอหนูก็ได้เจอ
ลูกเรียกอะไรป้ามีทั้งตัวเอาไปเลย
หนูหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
นี่ป้าป๋ามีทั้งตัวแค่นี้
อุ้ยขอบพระคุณมากๆค่ะป้าป๋าเอ้าคืออย่างวะกดผิดโอ้เสียดายข้าวข้าวตั้ง
ไอ้หนูมึงดูแลแม่มึงด้วยได้ไหม
หกร้อยเจ็ดร้อยโอ้โห
อืม ได้ครับ
แต่เป็นว่านะสิริจำไว้เลยนะเราเรารู้แค่เรารู้ก็พอเราก็ไม่ต้องไปสนไปสนใจอะไรละเพราะป้าป๋าก็ไฟท์ไปสองไฟท์ละสองวันวันเนี้ยแล้วป้าป๋าก็
ใช่ค่ะใช่ หนูไม่ ใช่
เบื่อละพอดีกว่าแต่สักวันคนก็ต้องเห็นเองพระเอกมีแค่ในละครลูกคนจริงเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ทุกวันนี้
ใช่คนจริงเท่านั้นถึงจะอยู่ได้และคนจริงใจเท่านั้นที่จะอยู่นาน
กลิ่นหอมที่คนรักแต่เหี้ยเกลียดโทรฟรีแบบกระชับเอ็มกูรอมึงช่วยกูอยู่นี่มุกนี่มุก
ขอบปกป้องด้วยไหมคะ
เอ้า ขอปกป้องด้วยขอบคุณนะลูกไอ้เหี้ยนี่โง่อีกโง่อีก
เอ้า
ไม่ค่อยดูโฆษณาครับแนบชิดใช่แนบชิดใช่ไหมครับนะทีนี้
ไม่ทันมุก
แนบแชท
ไอ้เหี้ยนี่โลกนะมึงโดนอะไรเนี่ย
<laughs> แนบชิดไง
ไอ้ทีมพาพาหมาม้าไป
ใช่
ทำความรู้จักในแก๊งแล้วก็ขึ้นสล็อตให้มันเรียบร้อย
ได้ครับได้ครับ
โอเคนะลูก
ค่ะป้าป๋าขอบคุณนะคะ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงหรอกแก๊งมันอ่ะไม่ค่อยเหนื่อยมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ขี้เกียจทั้งแก๊งแต่ก็ยังคงแบบโชคดีดวงอยู่ได้ตลอดนะลูกรัก
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็แบบพวกพึ่งดวงอย่างเดียวครับม้า
อ๋อ อ๋อได้เลยได้เลย
รักลูกนะ
รักเหมือนกันค่ะป้าป๋าหนูขอกอดก่อน โอ้
แล้วที่ลูกไม่ต้องเจอระบบพระเอกอะ อยู่บนโลกของความเป็นจริงอะดีแล้วลูก
ความเป็นจริงรักเหมือนกันค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกช่วงเวลาเวลาหนูมีปัญหาหรือมีความสุขก็มีป้าป๋าอยู่ตลอดเลยอะ
รักลูกเสมอ ได้จ้า
เป็นเป็นผู้ชายคนแรกที่
พอพอรักลูกนะ
ใช่หนูก็รักป้าป๋าเหมือนกันค่ะ โชคดีจัง
ดูแลแม่มึงด้วยนะ
ฮะ
ดูแลแม่มึงด้วยนะไอ้ทิม
ทีม
นะครับเดี๋ยวดูเลย
เอ้า
ไอ้เหี้ยนี่ ส่งให้ลูกตะกี้พ่อเห็นมันวิ่งหนี
ใช่ครับ
เอ้ยมันส่งค่ะมันส่งหนู
ครับ
ไอ้ทิมไปจัดการเรื่องให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะตามไปดู
เห็นมันส่ง
ไปไหม
ได้ครับนะได้
สิริ
ไปเน็ต
ครับได้ครับ
มีอะไรโทรมาหาป้าป่านะลูก
ได้ค่ะได้ค่ะได้เลยค่ะป้าป๋าเดินทางปลอดภัยค่ะ
อ่า จ้า
ได้
อามี่
มาไหม
ว่างุยจู
สวัสดีค่ะ
วาจีลาดูน่าหนู
ถ้าไปเก็บรถถ้าไปเก็บรถเดาวรถสิมา
ไปปุย
มันจะบักหรือเปล่าไปลองดูก่อน ส้มบัก
ส้มจูซ เอ้า อะไรอ่ะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.